อาร์ตครับอาร์ตครับ ขวาก้าขวาก้า ขวา ต้องมาทางขวานะเนอะ อันนี้ยัง โอ้ ขวาก้าขวาก้า ขวา ต้องมาทางขวานะเนอะ อันนี้ยัง โอ้ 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 หาโซนนะครับหันหน้านะครับ โดนครับโดนวันนี้โดนครับ โดนครับวันนี้โดนครับ
ได้ผมได้เหรอ
นี่ครับเปิดไลน์คนเดียวครับ ส่งแท้ๆส่งแท้ๆ ส่งมาส่งมา เบนคาโยครับ เบนครับเบนครับ เปิดทางใหม่ครับ ไม่สู้แล้วครับเบนไม่สู้เปิดทางใหม่ครับ โอ้อันนั้นเปิดไปได้ไหมป่ะ อ่ะบุญหลงดีป่ะ เป็นคาโยครับ น่ารอดแล้วน่ะ โอ้มาให้กันมาให้ห้อมให้ มาห้อมให้เนอะ อ่าเป็นคาโยครับส่งแล้ว ก็น่าช่วยหน่อยค่ะ อ่าไม่ให้ใครช่วยนะครับ เป็นไม่ให้ใครช่วยนะครับด้านนี้ครับ เอาดับแล้วครับ
ได้ไหม ได้เนาะได้เนาะ
ได้เดี๋ยว
ต้องลงยูเอว
ต้องลงยุ ก็แน่เลย เอาสองพี่น้องหลังแข่งกันครับ เอา กระจุยแล้วครับ สองครั้งครับดับสองครั้งแล้วครับ ผ่าน ขึ้นซ้ายได้ขึ้นซ้าย เนี่ยครับเรดเดอร์ครับ ร้อยห้าสิบครับ ก็ก็ก็น่าช่วยดีกว่า เอาครับผ่าน ผ่านครับผ่าน ขุดทรายขุดดิน จุยแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลุมหมวก
ครับผ่านขึ้นมาแล้วครับ ติดตรงนี้ครับติดตรงนี้
ผมยกกันเนี่ย
โอเคครับ
ที่ผมส่งรูปมันมา
แรงหมดครับ
ติดแล้ว
แรงหมดครับ
หมดแฮกันร้อยเดียวนะ
<laughs> อ่าครับไคโยกันนี่ไคโย ได้เลย อีกทีครับอีกอีกนิดเดียวครับ ผ่านแล้วผ่านแล้ว ครับ ผ่าน นี่ รอเรเดอร์ครับ ผ่านแล้วครับโอ้โยงครับ มาว่าได้ว่าได้โอเค
เฮ้
เออ เออเบล
นิดหน่อย
นี่อย่างอ่ะ อย่างสำรวจห้องวันนี้ครับ ชิดใจ
เลื่อนแหละ
ครับ
เยอะแยะ
เอ๊ะ
ครับสู้
ไม่ได้เบล
ข้อหลุดครับยองไว้ไว้เลย
ฮะ โอ้
เอาไว้นี่
ครับนี่
เร็วเกินครับ
ข้อรถแรงครับรถแรงข้อหลุดแล้วครับ นะครับ เข้าใจเขานะครับ
เข้าใจครับ
อ่าโอเค นี่ครับ
สู้ครับ
สู้โยสู้โยยังมายังมาถึงสี่สองเตื้อ ครับเรเดอร์แม้ป่ะครับแล้วครับ
คลิปนี้ผ่าตัดใหญ่เลยนะรอบเนี่ย
โอ้แน่นอนอ่ะ
คลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าเจอกันหน่อย
อันนี้ยังบัตรบัตรใช่ซีดีนะครับเนี่ยถ้าซีดีอ่ะสำเหลือนี้ครับ อาจารย์ดิ้งอาจารย์ดิ้งยังใส่ครับวันนี้ครับ
เนียนเนียน